คำว่าอินทรีย์ที่บอกว่ามีจริงนะในโลกนี้ แล้วอย่างถ้าเราใช้สารชีวภัณฑ์นี้เขาเรียกว่าอินทรีย์ไหมคะ
จากปลูกสู่ปาก ubon sweet กับซอสสูตรเด็ดผลิตสดใหม่พิซซ่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณ โอเค
ค่ะศิริวัลเขียวแดงจากสวนแตงสิริพัฒน์ค่ะอำเภอเขื่องในมะเขือเทศหวานพันธุ์สดหลายพันธุ์ค่ะ แล้วก็พริก แล้วก็มีแตงโมเมลอนค่ะ
วาสนานะคะสวนบุญวาสนาค่ะ
อ๋อพี่วาสนา
ค่ะ ก็ปลูกมะเขือเทศมี3สายพันธุ์ค่ะ สวีทบอย ubon sweet แล้วก็โซลาริโน่ค่ะ
ของพี่นี่จะออกประมาณเดือนไหนคะพี่
อินทรีย์เหมือนกับ นี่ค่ะเริ่มสุกช่อแรกช่อสองแล้วค่ะ
อืมชิมหรือยังคะพี่วาสนา
ชิมแล้วก็ประมาณ 9ค่ะ9บิก
เป็นจั่งใดแหน่ ผ่านไหมคะ
งานเพราะว่าส่งตรวจส่งในกลุ่มให้ดูแล้วค่ะ
ท่านอาจารย์บุญส่งกับคุณสามัคคีนี่เข้มไหมคะ ผ่านยากไหม
ค่ะไม่ทำพอทำได้อยู่ค่ะได้อยู่ผ่านอยู่ค่ะ
ผ่านเนาะ โอ้เยี่ยมเลยค่ะเป็นกำลังใจให้
นี่ก็มาเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
พี่เพนค่
ที่ปัน
สวน
ะ
รัก
สวนรักนาดูนค่ะ อยู่ที่บ้านนาดูนนะคะ
ค่ะ
กำลังจะสุกเลย เรียนเชิญนะคะที่สวน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหนุ่มค่ะ
ผมหนุ่มครับ ไร่คุณปู่สวนคุณย่าครับ
ค่ะอยู่ที่ไหนคะ
อยู่หนองขอนครับ ตอนนี้มีมะเขือเทศ มีองุ่น เมลอนเพิ่งเก็บไปครับ
เป็น Key Success ของการที่จะทำมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์ให้มันเป็นพรีเมียมอะฮะก็อันแรกก็คือเราใช้องค์ความรู้ของทางมหาวิทยาลัยเนาะอันนี้ก็คือต้องเข้ารับการฝึกอบรม
โรงเรือนนี่เรายังจัดสรรกันยังไงคะต้องลงทุนเองไหมหรือยังไง
โรงเรือนนี่เนื่องจากว่าเกษตรกรแต่ละรายก็ต่างคนก็ต่างลงทุนเองอะครับผมตัวนี้ต่างคนต่างลงทุนเอง นะครับ มันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของการตกผลึกนะครับเนื่องจากว่ากลุ่มเกษตรอินทรีย์ม.อุบลเนี่ยเราตั้งขึ้นมานานแล้วนะครับแต่ว่าพอมีการถ่ายทอดองค์ความรู้มากๆเข้าจนกระทั่งถึงขั้นก้าวหน้าคือการผลิตพืชในโรงเรือนเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็เลยมีการหยิบยกเอาตัวมะเขือเทศเชอร์รี่แล้วก็เมลอนขึ้นมานะครับเพื่อได้ชี้ให้เห็นว่าเป็นพืชเศรษฐกิจมูลค่าสูงคือสามารถทำเขาเรียกว่าสร้างรายได้ต่อหน่วยนะครับได้เยอะนะครับ ก็เต็มใจที่จะลงทุนและก็พยายามที่เอาองค์ความรู้ตัวนั้นมาใช้ในการขับเคลื่อนครับผมใช่ครับ
อ๋อ แล้วปัจจัยการผลิตล่ะคะทุกคนต้องเตรียมเองหาเองไหมคะ
โดยทั่วไปเรามีเรื่องของความรู้ให้นะครับว่าเราต้องเตรียมปัจจัยการผลิตอะไรบ้างนะครับมีสูตรยังไงนะครับอย่างที่เรารู้จักปุ๋ยหมักมบ61หรือว่า5311นะครับพวกนี้ทุกคนเราก็ทำเป็นนะครับพวกน้ำหมักปลาพวก
อืม
สารปรับปรุงดินอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้เรามีสูตรของเราในกลุ่มอยู่ทั้งหมดแต่ว่าอย่างไรก็ตามเพื่อให้การขับเคลื่อนมันราบรื่นเราก็มีกลุ่มย่อยนะครับหรือว่าเป็นชุมชนย่อยที่เขาช่วย เป็นผู้ผลิตนะเป็นแรงงานให้เรานะเราเป็นพูดง่ายๆเราสั่งไปเขาเป็น OEM นะเขาผลิตให้เรานะครับ
อืม
พวกนี้ก็จะได้รับการฝึกอบรมเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้มาปลูกนะครับเขาผลิตปัจจัยการผลิตให้เรา
ค่ะ
เราชื่อเรียกเขาพวกเขาว่าเป็นกลุ่มมดง่ามนะครับ
อืม การจัดการแปลงที่ดีค่ะในภาพนี่ มีหลายส่วนเลยทีเดียว
จัดการแปลงที่ดีก็เป็นเรื่องส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาส่วนใหญ่เป็นโรคแมลงนะครับ อย่างมะเขือเทศเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาเรื่องโรคเหี่ยวเขียว ก็หมายความว่าเราก็ยังสามารถที่จะเตรียมชีวภัณฑ์ไว้ป้องกันได้อยู่นะครับเพราะว่า
อืม
เรามีกลุ่มที่จะสื่อสารว่าให้ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของอุณหภูมิความชื้นมากเราจะคุยกันอยู่ตลอดเวลาครับ
คำว่าอินทรีย์ที่บอกว่ามีจริงนะในโลกนี้แล้วอย่างถ้าเราใช้สารชีวพันธุ์นี้เขาเรียกว่าอินทรีย์ไหมคะ
สารชีวภัณฑ์ก็คือ สิ่งที่เราใช้จากสิ่งที่มีชีวิตด้วยกันเนี่ยแหละครับมันเหมือนกับว่ามันมีคู่ปรปักษ์เนาะ อย่างเชื้อราที่เป็นโรคปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยเราก็ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในการควบคุม
อื ม
นะครับเชื้อราใบจุดเนี้ยเราก็ใช้แบคทีเรียซับทิลิสนะครับ
อืม
จากสวพ4นะครับซึ่งเป็นของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเข้ามาควบคุม ก็คือใช้สิ่งมีชีวิตควบคุมสิ่งมีชีวิตด้วยกันเนี่ยแหละครับผม
อ๋อเข้าใจแล้ว ปัญหาและอุปสรรคการรับมือค่ะ
ปัญหาการตลาดเนี่ยมันแก้ด้วยการวางแผนเนาะการวางแผนการตลาดแต่ว่าปัญหาการผลิตนี่แหละตัวหลักนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องโรคแมลงที่ผมเคยเรียนนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะ เป็นตัวแปรที่ยากนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ภาวะโลกรวนเนี่ยก็คือสภาพแวดล้อมทางอากาศมันแปรปรวนเป็นปัญหาหนึ่งที่รบกวนผลผลิตนะครับเพราะว่าตัวหนอนเนี่ยมันก็จะกินใบ นะครับใบมันก็คือที่ที่สร้างและสะสมอาหารเนาะ
ค่ะ
ถ้าใบมันไม่สมบูรณ์ก็มีผลต่อคุณภาพของ
อืม
ตัวลูกของมะเขือเทศเชอรี่นะครับ พอสวนไหนที่มีถึงว่าเป็นแมงหวี่ขาวเข้าเนี่ยถึงมันไม่เข้าเราเราก็ชักเสียวสันหลังแล้วก็ต้องรีบไปพ่น
อืม
<laughs> ทั้งใช้ลักษณะพ่น BT ด้วยทั้งเก็บมือด้วยนะครับมันถึงจะได้ผล
อื มค่ะ ใช้แรงงานคนด้วย
ทั้งวิธี และวิธีกลนะครับ มือเนี่ยแหละครับจับ
อืมใช่
ครับ
<chuckles> อัตโนมือนี่แหละเนาะ
เป็นมือนะครับ
ทันใจ <chuckles> ทันใจอาจจะต้องใช้แรงงานนิดหนึ่งแล้ว
ครับผม
ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะอย่างเบนก็คือทำเกษตรแต่ว่าเราปลูกเองเราก็เข้าใจว่าเราต้องทุ่มเททั้งเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้ออะนะอยากให้ฝากผู้บริโภคว่าเวลาเราซื้อเราไม่ได้ซื้อแค่ว่าเฮ้ยดูราคาแล้วทำไมมันสูงแต่จริงๆเราต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจสติปัญญาทุกอย่างองค์ความรู้ทุกอย่างมา
ครับผม ครับ
กว่าที่จะได้เป็นผลผลิตมาให้เรา รับประทานกันอะเนาะอันนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ
ที่ จริง ว่า ครับจริงๆเพื่อนๆเกษตรกรทุกคนไม่ได้คาดหวังเรื่องของการที่จะสร้างฐานตลาดนะเขาสร้างคาดหวังเรื่องการสร้างฐานของผู้ผลิตด้วยกันมากกว่าคือเราอยากมีเพื่อนส่วนใหญ่ที่คุยไปคุยมาเนี่ยทำเกษตรจริงๆอินทรีย์จริงๆมันไม่สามารถทำในลักษณะ
อืม
ขนาดสเกลใหญ่ได้หรอกครับมันทำได้เฉพาะ
อื ม
พอดีตัวพอดีคำ
เออค่ะ
แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ผลผลิตมากๆเราต้องมีเพื่อนให้มากขึ้นเราต้องช่วยกันผลิตให้มากขึ้น นะครับ
อืม
และที่สุดคนที่ผลิต หรือเข้ามาในระบบผลิตแล้วคิดว่ามันไม่สามารถทำได้คนนั้นเขาจะเป็นลูกค้าที่ดีของเราเพราะอะไรเขารู้จักกระบวนการผลิตเขารู้คุณค่าของมัน และเขารู้ว่ามูลค่าของมันที่เหมาะสมกับคุณค่านั้นอยู่ที่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรอินทรีย์ก็เป็นเกษตรที่ช่วยปลูกฝังให้คนได้สำนึกถึง
ค่ะ อืม
สมดุลของสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้เราต้องการตรงนี้มากกว่าคือเราต้องการเพื่อน
อืม ค่ะ
เพื่อนร่วมโลกที่น่ารักนี่แหละครับ
อืม ใช่ค่ะส่วนกำลังการผลิตปี 2565
คือผมประเมินต่ำไว้ผมไม่กล้าประเมินสูงนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณที่3ตันหรือว่า 3,000 กิโลกรัมนะครับแต่ความเป็นจริงตอนนี้ถ้าจะนับสมาชิกที่เข้ามาในปีนี้ด้วยผมว่าไม่ต่ำกว่า
อืม ค่ะ
6,000 ตัน นะครับ
อ๋อค่ะ
แต่เนื่องจากว่าสมาชิกใหม่ผมก็ยังห่วงในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรทักษะเขายังไม่ชำนาญพอนะครับก็อาจจะผลผลิตอาจจะไม่ได้มากหรืออาจจะมีความเสียหายนะครับก็เลยไม่ได้นับรวม
อืม
แต่โดยคร่าวๆ
แต่ว่าเราก็คือเป็นพี่เลี้ยงให้ตลอด
น่าจะอยู่ประมาณ 5-6,000 ตันใช่ครับแต่ว่าเราก็สื่อสารกันตลอดพยายามดูแลกันตลอด
อืม
นะครับอย่างทีมคณาจารย์ที่ฝึกที่ให้การให้ความรู้ออกไปก็จะเข้าไปเยี่ยมติดตามความคืบ
อื มค่ะ
หน้าในแปลงอยู่ครับ
เราเหลื่อมกันไหมหรือว่าออกพร้อมกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เราเหลื่อมครับเราเหลื่อมครับมีเหลื่อมกันครับ
อืม
คนที่มีฝีมือในการจัดการหน่อยเขาก็จะออกตัวก่อน นะหมายถึงว่าไปเป็นแนวหน้าให้เขา
อืม ค่ะ
<laughs> นะมีความเสี่ยงคือผลผลิตต้นฤดูกาลต้องยอมรับว่าราคามันดีเนาะเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ใครที่มีทักษะที่ดีก็พร้อมที่จะออกทำ Early Crop นะครับส่วนใครที่เป็นมือใหม่นะครับหรือว่าคนที่เพิ่งรับการฝึกอบรมมาอาจารย์ก็จะแนะนำให้มันเข้าหน้าหนาวจริงๆค่อยทำ
อืม
นะมันจะได้ดูแลง่ายหน่อย
ทีนี้มาถึงกำหนดการเก็บเกี่ยวค่ะเผื่อแฟนๆกำลังรอที่จะสั่งจองอยู่ตอนนี้
ครับ ครับก็คือช่วงของการเก็บเกี่ยวนี่ก็อยู่ระหว่างเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนเมษายนครับผมก็ค่อนข้างจะยาวพอสมควร
มะเขือเทศเชอรี่หวานทานสดตอนนี้ทางกลุ่มเรามีสายพันธุ์อะไรบ้างมีจุดเด่นยังไงบ้างนะคะปิดท้ายค่ะ
ครับผมครับผมตอนนี้ที่กลุ่มเรากำลังปลูกกันนะครับก็มีอันที่หนึ่งนะครับก็คือโซลาริโนนะครับตัวนี้ก็เป็นมะเขือเทศ หวานเชอรี่หวานจากตัวเนเธอร์แลนด์นะครับตัวนี้ก็จะมีลักษณะของหวานแล้วก็มีเนื้อ
อืม
เนื้อกึ่งน้ำนะครับพวกนี้ก็จะมีลักษณะจุยซี่นิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นโซลาริโน
อืม
ถัดมาก็จะเป็นสวีทบอยตัวนี้สีเหลืองนะครับ
โอ้โฮน้ำลาย
สีเหลืองนี่จะหวานฉ่ำนะครับมีน้ำพอสมควรนะครับอันนี้เป็นของบริษัทของคนไทยเรานี่แหละนะครับ ตัวที่3ก็ ubon sweet นะครับสายพันธุ์ที่ท่านอาจารย์บุญส่งพัฒนาขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะทนร้อนจุดเด่นของเขาคือทนร้อนแล้วผลดก แล้วก็ความแน่นความกรอบนี่มีมากกว่า2สายพันธุ์แรกนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ปีนี้สมาชิกทดลองปลูกก็คือ Kingfisher ตัวนี้เป็น มะเขือเทศเชอร์รี่จากสเปนนะครับ ตัวนี้จะมีลักษณะของผลกลมผลกึ่งรีกึ่งกลมนะครับตัวนี้ได้ข่าวว่าหวานถึง16
อืม
ปริก นะครับก็เลยเอามาทดล้องว่าจะสามารถที่จะ
โอ
ปลูกได้ในเขตอีสานใต้เราไหมนะครับ
โอเค
พวกนี้จะไม่ติดกลิ่นมะเขือเทศนะครับทานเป็นผลไม้ได้เลยนะครับไม่มีความหลงเหลือว่าเป็นมะเขือเทศเลยสักนิดนะครับ มันทานไปมันก็เหมือนเราทานผลไม้นี่แหละนะครับ
ใช่ ใครที่ฟังแล้วไม่เชื่อต้องลองนะคะถ้าอยากลองต้อง
ใช่ครับ
จองยังไงคะสั่งจองยังไงเอ่ย
ตอนนี้สั่งจองก็ติดตามที่ Facebook นะครับ ของสมาชิกของแต่ละสวนได้เลยเขามีชื่อตามนั้นแหละครับครับอุบลพรีเมียมก็ได้ครับผม